ก็จะโขลกค่ะ อ่า กระชายด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ
ผมไปอ่านเจอมาครับคุณยายเขาบอกว่าช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมด้วยนะครับ
บำรุงรากผมใช่ไหม
ใช่ทำให้ผมมีน้ำหนักแล้วก็แข็งแรงด้วย
โอ้ถ้างั้นยายต้องกินเยอะๆแล้วแหละ เพราะผมยายเริ่มร่วงแล้ว <laughs> ที่ยายไปดัดผมเนี่ย เพราะว่าผมยายร่วง
อืม
พอ พอมันร่วงแล้วมันก็บาง
แต่อันนี้ก็ดีนะครับดูเหมาะกับคุณยายนะครับ
ทรงนี้เหรอคะ
ไหนคุณมองกล้องสิครับ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ช่วยบอกหน่อยว่าเป็นไงสวยไหม
สวยไหม <laughs> โอ้ยเนาะ พอให้เย็นเย็น อันนี้ก็ จะเอาน้ำอุณหภูมิเหมือนในตู้เย็น
สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณยายดูสดใสมากเลยครับวันนี้วันนี้คุณยายทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อ ปั่น superfood ของยายนะคะ
โอ้ มี
อ่า
มีอะไรบ้างครับคุณยายวันนี้อยากรู้มากเลย
อ๋อวันนี้ยายไม่ใส่เยอะ ยายมีแอปเปิลมีขึ้นช่าย แล้วก็มีกล้วย แล้วก็มีแค่นี้ค่ะ วันนี้ของขาด
ของขาด
<laughs>
อะไรขาดครับคุณยาย
หลายอย่างอยู่ ยายยังไม่ว่างไปซูเปอร์ค่ะ โอเค
คุณยายทานแบบนี้ทุกเช้าเลยเหรอครับ
ทุกเช้าเลยค่ะ
นี่ผมลืมไปเลยเราคุยกันเพลินวันนี้คุณยายจะทำอะไรครับเนี่ย ยังไม่ได้เปิดคลิปเลยคุณยายลืม
อ้าว สวัสดีกล้องไหน <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
กล้องนู้นก่อนเลยครับ
เอฟ ซี ที่น่ารักของยาย ยายก็ยังอยู่ที่ครัวคุณอารยาเช่นเคย เพราะว่าครัวยายยังไม่เสร็จนะคะ ต้องรออีกสักพักละค่ะกว่าจะเสร็จ วันนี้ยายก็มีเมนูที่น่าสนใจอีกหนึ่งเมนูมานำเสนอแฟนคลับของยายนะคะ
วันนี้ผักผักเยอะมากเลยครับคุณยาย
ว่า คุณคิดว่าเป็นอะไร
อืมผัดผักเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ ผักพวกนี้มันผัดยากกว่าจะสุกอ่ะ ดูซิเนี่ยเยอะแยะเนี่ย บอกให้ก็ได้ยายจะมาทำแกงเลียง
อ่าเมนูสุขภาพเลยแกงเลียง
เออ ใช่ เพื่อสุขภาพช่วงนี้ฝนตกเราก็ต้องทำอะไรที่มันเผ็ดร้อนซดน้ำแบบคล่องๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ดูแบบอันนี้ผักเยอะจริงๆนี่คุณยายแบบเหมามาทั้งสวนเลยไหมครับเนี่ย
โอ๊ย ไม่ต้องยั้งเรื่องนี้นะ คุณมีอะไรคุณใส่ลงไปใส่ลงไป คัดสรรสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็ใส่ลงไปใส่ลงไป
อันนี้ถ้า
มีอะไรใส่ไปเลย
ก็คืออันนี้แล้วแต่คนชอบเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ คุณชอบผักอะไรคุณใส่ได้ค่ะ แกงเลียง
วันนี้ต้องแซ่บนะ
โอ้ มันก็จะแซ่บคนละอย่าง อันนี้มันแกงเลียงนี้เราก็จะยกให้เป็นน้องของแกงอ่อมหรือแกงหน่อไม้ เพราะว่ามันเครื่องเครื่องปรุงมันคล้ายกันเลย
อ๋อ
เพียงแต่เปลี่ยนจากปลาร้ามาเป็นกะปิ
เหมือนเป็นแฝดพี่แฝดน้องเลยว่างั้น
ประมาณนั้น
เหมือนสายฟ้าพายุเลย
ประมาณนั้น
แล้วสรุปใครใครเป็นพี่ใครเป็นน้องครับ
แต่ อ๋อ ก็พี่สายสิคะ แต่พายุเนี่ยเขาก็ยังเคืองๆอยู่ เหมือนเหมือนเขาไปโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะมาร้องห่มร้องไห้ เขาบอกว่าเขาเขามีรุ่นพี่ เขาไม่อยากจะเป็นรุ่นน้อง เขาจะเป็นรุ่นพี่ เขาไม่ยอม เขาอยากเป็นพี่ตลอด
พี่กันหลักหลักหลักวิหลักนาที
<laughs> สองสามวินี่แหละ โอเค จะลงมือเลยก่อน เราจะลงมือทำแกงแกงเลียงเราก็ต้องมีเครื่องแกงใช่ไหมคะอ่าวัตถุดิบของยายก็อย่างแกงเลียงเนี่ยมันก็จะมีพริกหอมกระเทียม กระชาย เอ่อแล้วก็ผักรวมผักอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ อันนี้ก็บำรุงสายตาเห็ดมีไฟเบอร์สูง มีโปรตีนด้วย กุ้งก็มีโปรตีน อ่าอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยกินแล้วบำรุงสายตา น้ำเต้ากินแล้วใจเย็นลง
ใครใจ
<laughs> เพราะมันเพราะมันเป็นของเย็น
อืม
อย่างบวบนี่ก็เหมือนกันเขาก็มีไฟเบอร์สูงฝั่งนี้ก็มีพริกไทยมีเกลือมีน้ำปลา อ่า อ่ากุ้งแห้งป่นเวลาโขลกเครื่องแกงเราอยากได้เครื่องแกงที่มันเข้มข้น เติมกุ้งแห้งลงไปโขลกด้วยเพิ่มความนัวอีกไอ้กุ้งสดก็เอาไว้ตบท้ายตอนเราจะกินกุ้งนี่ตัวใหญ่มากนะ มัน มันกินคำเดียวไม่ได้นะ มันต้องตัดนะ เออ
ครัวยายเล็กๆไม่ได้ครับ
<laughs> เหรอคะ
ใช่
โอเค ก่อนอื่นก่อนที่จะลงมือก็ต้อง มี เติมน้ำก่อน หม้อแกง แกงจะต้องมีน้ำค่ะ ยายก็จะใช้ เวลส์ อันนี้มันง่ายมันสะดวกเลยอ่ะ ปรับระดับน้ำได้ถึง สี่ระดับ แล้วก็ปรับอุณหภูมิได้ถึง หก ระดับ อุณหภูมิในตู้เย็น อุณหภูมิห้อง อุณห อุณหภูมิร่างกาย อุ่นขึ้นมาอีกหน่อยคืออุณหภูมิชงนม อันนั้นน่ะ ยายชอบมาก
พอดีกับยายเลย
พอยายชอบดื่มน้ำที่อุ่นๆนิดๆนะคะ แล้วก็เนี่ย มันง่ายคือแค่สัมผัส คุณต้องการที่จะกดกี่แก้วเล็กแก้วใหญ่ก็ได้ หรือว่าต่อเนื่องก็ได้
เครื่องเล็กแค่นี้สามารถทำได้ขนาดนี้เลย
โอ้ยสวยด้วยค่ะ เล็กพริกขี้หนู โอเค
เหมาะกับคุณยาย
พรีเมียม สวยมากเหมาะกับยาย
สุดๆ
<laughs>
ไม่ต้องไปต้มไม่เสียเวลาใช่ไหมครับ
ไม่แล้วค่ะ โอเค ทีนี้หลังจากที่ยายต้มน้ำไว้แล้ว ตั้งหม้อแล้วยายก็จะโขลกเครื่องแกงค่ะ เครื่องแกงก็จะมีพริกไทยนะคะ ต้องการเผ็ดร้อนใส่เยอะ วันนี้ยายใส่ไม่เยอะค่ะ เสร็จแล้วก็พริกค่ะ ต้องเป็นพริกขี้หนู โอ้ย เอาไม่ถึงนะคะ ก็จะโขลกค่ะ อ่า กระชายด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ
ผมไปอ่านเจอมาครับคุณยายเขาบอกว่าช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมด้วยนะครับ
บำรุงรากผมใช่ไหม
ใช่ทำให้ผมมีน้ำหนักแล้วก็แข็งแรงด้วย
โอ้ยถ้างั้นยายต้องกินเยอะๆแล้วแหละ เพราะผมยายเริ่มร่วงแล้ว <laughs> ที่ยายไปดัดผมเนี่ย เพราะว่าผมยายร่วง พอ พอมันร่วงแล้วมันก็บาง
แต่อันนี้ก็ดีนะครับดูเหมาะกับคุณยายนะครับ
ทรงนี้เหรอคะ
ไหนคุณมองกล้องสิครับแต่ให้ เอฟ ซี ช่วยบอกหน่อยว่าเป็นไงสวยไหม
สวยไหม <laughs> โอ้ยเนาะ จะมาเอาอะไรกับยายยายก็เป็นอย่างนี้แหละ สวยบ้างไม่สวยบ้างก็ต้องทำใจแหละวะ
ความ
ขอใส่หอมตอนสุดท้ายนะคะ แล้วก็อันนี้กุ้งค่ะ กุ้งนี้ยายจะใส่หมดเลย เอาให้เข้มข้นไปเลย ขอเบิกหน่อย คนโขก ขอมือโขก
ขอเบิกตัวผู้ช่วยจ้า
เออ ใครมีความสามารถด้านการโขกมา ไอ้เธอเอาไปโขกให้หน่อย ถ้ายายโขกอันนี้ ยายไม่ได้ทำ <coughs> มัน มันขึ้นแล้วอ่ะ กิน <laughs> อ่า วิธีการเลือกกุ้งเราก็ต้องเอาอยู่ครบนะคะ นี่ไงคะ ตัวใหญ่ใหญ่ อันนี้กุ้ง อ่า เขาเรียกอะไรนะ กุ้งแชบ๊วยตัวใหญ่ค่ะ ไซส์ใหญ่ค่ะ เราก็จะเลือกเอาในลักษณะที่สดนี่หัว ดูตรงนี้นะคะ ถ้าตรงนี้ห้อยๆลงมานี่อย่าไปเอาเด้อ มันบ่สด เอาแบบนี้ ผิวจะต้องเงา วิธีทำกุ้งก็ไม่ยากนะคะ แกะค่ะ บางท่านเอาอันนี้ไว้ บางท่านเอาไว้ บางท่านก็ไม่เอาไว้ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเอาไว้ เขาบอกว่าน้ำแกงหวาน แล้วเราก็ผ่ากลาง ผ่ากลางแค่นี้ เราจะดูระหว่าง ระหว่างน้ำมันกุ้งกับขี้กุ้งไม่เหมือนกันนะคะ ขี้กุ้งจะเป็นเส้นเล็กๆดำๆ วันนี้ขี้กุ้งไม่มี สงสัยเขาอด <laughs> เขาลดลดความอ้วน อ่า ก่อน ก่อนจะทำกุ้งเราก็ต้องทำความสะอาดก่อนนะ ล้างให้ดีๆก่อน หลังจากแกะแล้วไม่ต้องล้างค่ะ เพราะว่าถ้าเราล้างแล้วจะไม่หวานนะคะนี่จะเอากะปิลงแล้วนะ โขลกกะปิใส่ด้วย กะปินี้ยายจะไม่ใส่เยอะค่ะ กลัวรูปหล่อไม่กิน ใส่แค่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จริงๆแล้วนัวมากนะอันเนี้ยหั่นไปพลางๆ ระหว่างรอเครื่องแกง เห็ดฟางนะคะ
ระหว่างนี้อยากให้คุณยายเล่าเรื่องที่คุณยายไปห้างแล้วเขากำลังซ้อมไฟไหม้ให้ฟังอีกรอบได้ไหม
ไม่หรอก ยายก็ อัน ยายก็ว่ายายไปสายแล้วนะ
ประมาณกี่โมงครับตอนนั้น
ตอนนั้นน่ะ ยายสิบเอ็ดโมงแล้ว เขาก็ เขาจะเสร็จแล้วแหละ เขาทะ เขามี เขาจะเสร็จแล้วตอนยายไปอ่ะ เขาเริ่มเก็บอุปกรณ์แล้วแหละ ยายก็ไม่รู้ ยายเห็นคนอยู่หน้าห้าง เอ้า วันนี้มีอะไรเหรอ มีคอนเสิร์ตหรือเปล่า
คนเยอะเชียว
คนเยอะเชียว เนี่ยมันต้องรอกันขนาดนี้เลยเหรอ อะไรนี่มันใครมาสงสัยมากเลย ยายเขาโอ๊ยเดี๋ยวไม่มีที่จอดรถฉันต้องรีบแล้ว มุดลงข้างล่างเลยค่ะ ชั้นใต้ดิน อ่า นึกถึงตอนที่ ตอนที่ อ่า ผู้ใหญ่สอนว่า เวลาไฟไหม้อย่าขึ้นบนให้ลงล่าง
ลาก
กูจะมุดไปตรงไหนมันได้ดินละ <laughs> นึกถึงตอนนั้นน่ะ เออ ก็วิ่งอย่างเดียวค่ะ วิ่งวิ่ง เห็นบันไดไม่กล้าขึ้นลิฟต์ไง
ก็คือตอนนั้นคุณยายจอดแล้วจอดแล้วตอนตอนที่จอดนี่รู้รู้ยังครับว่าเขากำลังซ้อมหนีไฟ
ไม่รู้ เพราะว่าเข้าไปก็แปลกใจว่าทั้ง ทั้งลานน่ะไม่มีรถเลย แล้วก็มีริบบิ้น ไหน โคกอีก <laughs> เมื่อยแล้วใช่ไหม
ยังไม่ผ่านคืนนี้จ้ะ
เออ เออ
อ่ามีมีริบบิ้นยังไงต่อ
แบบประมาณว่าเห็นริบบิ้นสีเหลืองกั้นกั้นอยู่ แต่อีตรงข้างลิฟต์อ่ะมันไม่มี ยายก็เสียบเข้าตรงนั้นแหละ จอดรถเสร็จ มันยังมีควันอยู่ปะปลายมันยังไม่เยอะควันอ่ะ ไม่ไม่มีเยอะ มันจะเสร็จแล้วเนาะ ยายก็วิ่งแหละ ไม่ขึ้นลิฟต์ กลัว
ยังมีสติอยู่บ้าง
ยังมีสติอยู่บ้าง ยายก็วิ่งไปขึ้นบันได ไอ้ตรงนั้นน่ะมันมีบันได แล้วก็ไอ้ร้านร้านที่ซักแห้งตรงนั้นก็เป็นร้านประจำเราก็เจอ คุณพี่คนนั้นเขาอ่ะ เขาก็กระหืดกระหอบเหือซอกเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เขาวิ่งมาจากไหนเหมือนกัน เขาโอ้เขาซ้อมไฟอะไรเงี้ย ยายก็เลยเอากล้องมามาถ่าย เออ ตอนแรกก็กลัวไม่ไม่ได้ทำอะไรหรอก <laughs>
ก็ชีวิตคุณยายก็มีเรื่องตลกตลกเรื่อยๆเนาะใครก็ไม่ตาม
อ๋อมีทุกวันแหละ <laughs> จับงูอย่างเงี้ย
แฟนคลับถามว่า คุณยายกลัวอะไรบ้างคะ
กลัวสิคะ ไม่ใช่ไม่กลัว กลัวมนุษย์ ผียายก็ไม่กลัว สามารถคุยกันได้ คุณต้องการอะไรบอกมา ฉันจัดให้ อ่า แกงเลียงเราก็จะปรุงก่อนนะคะ ปรุงน้ำก่อน อ่า เอาเครื่องแกงลง เอาฟักทองลงก่อน เพราะว่าเห็ดกับฟักทองนานสุกนะคะ อันนี้เดี๋ยวค่อยเอาลง เดี๋ยวยายจะยายจะลองชิมรสดูก่อนนะ ว่ามันขาดอะไร ชิมน้ำมันก่อนเด้อเผ็ดร้อน แต่ถ้าไม่พอใจเรื่องอยากได้ความนัวอีกกะปิลงได้นะคะ อันนี้ยายก็จะลงแล้วค่ะ รอบวบสุกค่ะ เดี๋ยวเอากุ้งลง อันนี้ อันนี้มันไม่ใช่กุ้งธรรมดานะ มันคือกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ค่ะ อู้ตายลืมตำลึง คุณเอ้ย ของชอบของคุณแพ้วลืมลืม ขอประทานโทษค่ะ เพราะว่ามันไม่ต้องเอาลงนาน อันนี้ลงแป๊บเดียว โอเค มันยอบ มันยอบแป๊บเดียวมันยอบค่ะ
ว้าว
เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ เสร็จแล้วค่ะ แกงเลียงของคุณยาย แกงเลียงหม้อนี้คุณภาพ ล้นหม้อ แน่นๆ
จุกเลยนะ
จุกๆ ก่อนอื่นนะคะ คุณยายก็จะ คิว ซี ก่อนนะคะคุณ แต่ก่อนจะชิมนี่ก็จะอธิบายว่ามันก็มีประโยชน์มากมาย คุณภาพ ล้นหม้อ
อืม
แกงเลียงนี้มันจะมีฤทธิ์รสชาติร้อนนิดนึง เพราะว่าเราปรุงพริกไทย เวลาเราซดน้ำร้อนๆ เราก็จะ รสชาติมัน ประมาณ เราก็จะเบรกด้วยไข่เจียวค่ะ
อันนี้ก็สดได้
สดได้ มันสิซวง สดแล้วมันซวง โอเค
ซวงซวงแปลว่าอย่าง
ไม่รู้ ซวงมาแบบว่า เหมือนบางครั้งอ่ะ เรากินอะไรก็ไม่ใช่ กินนู่นก็ไม่ใช่ กินอันนี้ก็ไม่ใช่ มันยังไม่ถูกอ่ะ พอมันมาได้กินของที่มันถูกอ่ะ มันซวง มันซวงก็หมายมัน มันใช่อ่ะ มันถูกใช่ มัน
เหมือนส่างไหมคะ
เออ นั่นแหละ เออ โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ ก่อนที่คุณจะปรุงอาหาร คุณก็จะต้องมีน้ำที่สะอาดเนาะ เออ ถ้าคุณใช้น้ำก๊อก คุณก็ควรจะผ่านความร้อน เอาไปต้มอะไรให้เรียบร้อยนะคะ อ่า แต่สำหรับยาย ยายมีทางลัดค่ะ ยายมีน้องเวลส์ ง่ายสะดวก กดปุ๊บใช้ปั๊บ ไม่ต้องทำอะไรเลย โอเคค่ะ ถึงเวลายายจะต้องปิดคลิปแล้วนะคะ เคี้ยวยังไม่หมดเลยค่ะ เจอกันวันอาทิตย์หน้าบ่ายโมงนะคะ วันนี้ยายจะต้องมาจากลากันแล้วค่ะ ด้วย แกงเลียงหม้อใหญ่คุณภาพคับหม้อวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกัน เที่ยงพอดีแล้วค่ะ เพื่อนๆมีอะไรกินหรือยัง ถ้าสนใจเย็นนี้ ดูจบว่าโอ๊ยทำแกงเลียง ได้เลยค่ะ ทำเสร็จถ่ายรูปส่งมาให้ยายดูด้วย โอเคนะคะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยค่ะ คิดถึงทุกคนค่ะ
บ๊ายบาย คุณ คุณยายปิดคลิปแล้วคุณยายยังชิมอยู่เลยนะครับ
แซ่บหยุดไม่ได้ ดื่มน้ำซะหน่อย
ง่ายดีจังเลยคุณยาย อยากมีไว้ที่บ้าน
มันง่าย ไม่ต้องไปกดเลย แค่สัมผัส ได้น้ำหนึ่งแก้ว อันนี้น้ำเย็นนะคะ
ชื่นใจ <laughs>
ชื่นใจมาก
บ๊ายบาย <laughs>